ค่ะ
วันนี้ทุกท่านมารวมตัวกัน
20 ปีแล้ว
ฟื้นตำนานกลับมารอบนี้เป็นไงบ้างคะเห็นบอกว่าทำแบบเขาเรียกอะไรโฉมใหม่ยังไงเอ่ย
remaster ใหม่
ก็มีการเอาฟิล์มไปทำใหม่หมดเลยครับ มีการส่งไปถึงอินเดียเลยครับ ก็คือภาพกับเสียงก็คือจะ ผมว่าดียิ่งกว่าเวอร์ชันที่ฉายเมื่อ 20 ปีแล้วอีกครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นระบบ 4K
ใช่ครับ 4K แล้วก็เสียงก็จะเป็น
เลยใช่ไหม
mix ในแบบ Dolby Atmos ด้วยครับ
ค่ะมันจะแตกต่างจากที่เราเคยดู20
ก็
ปีที่แล้วไงถ้าจะอธิบายคนดูอย่างเงี้ย
โอ้เล่าหน่อย
ก็แบบภาพมันก็จะคมชัดกว่าเดิมครับ แล้วก็แสงเสียงต่างๆ
ค่ะ
ที่แบบว่าเราทำเนี่ยก็ผ่านมาจากมือเราสองคน แล้วก็เสียงเนี่ยแบบมันก็จะกลับมาอยู่ในระบบที่แบบว่าทันสมัยอะครับ
อืม
ก็คือว่ามันก็จะแบบแยกลำโพงต่างๆในโรงได้เหมือนแบบว่าหนังสมัยนี้เลยฮะ
ก็คือหนังใหม่เลยใหม่เอี่ยม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่เนื้อเรื่องนี่คือเหมือนเดิม
สมจริงเลย
เออ
ใช่เนื้อเรื่องเหมือนเดิมครับ แล้วก็มีแก้แบบใช้ CG แก้บางจุดที่แบบว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วเราน่าจะทำก็แบบว่าคราวนี้เราก็ได้โอกาสทำอะไรอย่างเงี้ยให้มันสมบูรณ์มากขึ้น
มี CG ด้วย
ครับ
ตัวที่เป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องจะยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ
20 ปีผ่านไปค่ะ
20 ปีผ่านไปเหมือน
เออ
กลับ
เราแจ้งเกิด
เดิม
มา
เลยนะอิมเราแจ้ง
เหมือนเดิมเลยไหม
เหมือนเดิมเลยไหม
เกิด
อืม
ไม่รู้ต้องถามคนดู แต่ก็อยากจะดูเหมือนกันเพราะว่ายังไม่เคยได้เห็นตรงเวอร์ชันแบบนี้นะเขาบอกว่าสมจริงมากคือเสียงกระหึ่มชัดแจ๋วกิ๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ
ผ่านมา 20 ปีมันนึกถึงบรรยากาศเดิมๆที่เราเคยถ่ายทำตอนนั้นไหมคะ
แล้ว
นึกถึงอย่างเดียวค่ะขี่คออนันดาค่ะนี่รอเพื่อนมานี่รออนันดามานะเดี๋ยวจะขี่คอต่อ
เออ เป็น เออ เดี๋ยวจะขี่คอโชว์ด้วยเหรอครับพี่อิม
ไม่รู้ตอนนี้อนันดาไหวหรือเปล่าเพราะ20 ปีแล้วไง
โอ้
กระดูกร้าวกระดูกร้าว
เออ
ถ้าถามว่าฉากประทับใจของอิมก็คือฉากนี้เหรอ
กับอีกฉากหนึ่งคือฉากที่ไต่ตึกอะ
อ่าอ่า
บันได
ไต่บันไดไม่ได้ถ่ายวันเดียวนะ
โอ้โหกี่วันคะ
ใช่ไหมเพราะว่าน้องอิมมีเข้าโรงพยาบาลด้วยเพราะเหล็ก มันต้องเอาตัวติดกับโครงเหล็กไงเพราะว่าแรงดึงดูดของทั่วไปเนี่ยมันตัวต้องออกจากบันไดใช่ไหมแล้วเราต้องคว่ำหัวลงอ่ะแล้วถ่ายจริงไงถ่ายจริงถ่ายเสร็จตี 4ตี 5เหรอ หลายวันถ่ายหลายวันค่ะชอบฉากนั้นมาก
ประทับใจอันนั้น
3 วัน
เพราะว่า
3 วัน
3 วัน
โหดมากแล้วก็เล่นเองด้วยไงมันก็เลยแบบประทับใจ
พี่จ๋าล่ะคะ
พี่จ๋าเหรอคะ
ประทับใจอะไร
ความประทับใจของเรา
ประทับใจในความตั้งใจของผู้กำกับค่ะ เขามีสองคน
อืม
เขาก็จะให้เล่นสองเวอร์ชันก่อน
อืม
โอ้โห
<laughs> พูดกลับยังไม่ลงรอยตอนนั้น
เอาเหรอ
มันแบบ
ตีกันทุกวัน
เวอร์ชันโต้งก่อนแล้วก็เป็นเวอร์ชันโอ
เออ
แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่
เออ
3 คือเวอร์ชัน mix ระหว่างโต้งกับโอ
อ๋อ
โอ้โห
ค่ะ ก็จะมี 3 เวอร์ชันไว้เลือก เพราะว่าเขาอยากให้มันออกมาดีที่สุด
ค่ะ
อัน
ค่ะ
เออ
นี้ประทับใจหรือบ่น
แต่มันก็ออก
น่าจะบ่นมากกว่า
มาจึ้งนะออกมาดี
ประทับใจหรือว่าความในใจเอางี้
เออ
จริงอะ
ดีกว่าพี่จ๋า
คือเสียงที่พูดออกมาเป็นการชม
ค่ะ
เออ
inner มันไม่ใช่หรอคะ
ไม่ใช่
ใช่แต่เนื้อหาเมื่อกี้นั่นเป็นความในใจค่ะพี่จ๋า
เอาเหรอคะ
เออ
แต่ใดๆก็เป็นหนังในตำนานเรารู้สึกไงบ้างคะที่
จริง
เออ
แบบว่าแฟนๆแบบยกให้เป็นยกขึ้นหิ้งเลยอ่ะ
20 ปีที่กลับ
เออเป็นหนังประสบความสำเร็จ
คือ ผมทำหนังมาอีกหลายเรื่องมากๆเลยนะครับก็แต่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะในไทยหรือต่างประเทศคนก็ยังพูดถึงเรื่องนี้มากที่สุดอยู่
จริง
ก็รู้สึกดีใจมากที่
อืม
20 ปีผ่านไปก็ยังได้กลับมาฉายโรงอีกก็อยากให้
อืม
ผมว่าหลายคนยังไม่เคยดูในโรงครับก็เลยอยากให้กลับมาสัมผัสเพราะว่าคราวนี้ภาพและเสียงมันเต็มอิ่มกว่าเดิมมากด้วยครับ
ค่ะ
พี่แต่มันจะน่ากลัวมากเลยนะ เพราะว่าขนาดเราดูแบบเรา
ตอนนั้นน่ะก็น่ากลัวแล้ว
ดูในโรงตอนนั้นเราก็กลับบ้านไปซื้อ
กลับบ้านไม่ได้อ่ะ
DVD ไปดูอ่ะ
ใช่ไหม
เออ
เราก็ยังกลัวแล้วถ้า
DVD ก็ยังน่ากลัว
เออ
ขนาดเล่นเองนะเนี่ย
เกิดมัน เล่นเองก็กลัวกลัวจริง
แต่ เด็กรุ่นใหม่ไงเขาอาจจะยังไม่เคยได้สัมผัสชัตเตอร์ไงเด็กที่เป็นแบบพ่อนี่20
ค่ะ
ปีไง
เออ
ต่อจากเนี้ยรุ่นใหม่จะได้รู้คำว่าชัตเตอร์หนังชัตเตอร์หนังผีเป็นยัง
คืออะไร
โอ
ไงอ่ะ
้
ไม่แน่อิมอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้
เออ อ๋อ
เออ
แม้ว่าอิมอาจจะกลายเป็นเฟี้ยวฟ้าแบบนี้ไปแล้ว
กลับมา
เปลี่ยนชื่อหลายรอบแล้ว
เอออันนี้มันจะมีการ remaster มันจะมีส่งออกไปต่างประเทศใหม่ด้วยไหมคะหรือว่ายังไงบ้างคะพี่โต้งค่ะ
จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นที่เราทำเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าที่ต่างประเทศมันมีการกลับมาฉายโรงตลอดเวลาเลยครับ
อืม
ผมเห็นว่าที่ญี่ปุ่นเอยไต้หวันเอยหรือว่าเกาหลีมันมีกลับมาฉายในโรงด้วยครับเราก็เลยคุยกับโอว่าเฮ้ยเป็นโอกาสดีมากเลยเพราะว่าคุณภาพตอนนี้มันตอนนั้นอ่ะมันไม่เท่ากับตอนนี้
เกาหลี
อา
ถ้า remaster มันจะดีขึ้นเยอะเลยแล้วก็จริงครับเพราะทันทีที่ประกาศว่าเราจะทำเนี่ยมันก็มีหลายประเทศซื้อละหลัง
ค่ะ
ค่ะ
จากนี้ก็หลังจากฉายไทยก็จะมีการฉายโรงที่ต่างประเทศตามมาหลายที่เลย
อา
ก็ถือว่าลงทุ่มทุนเหมือนกันในการ remaster ครั้งนี้
ครับใช้เงินเยอะเลยครับ
ได้ของ
แปลว่ามาดูกันหน่อยครับ
เยอะแค่ไหนคะกับการ remaster ครั้งนี้
เอาที่บอกได้อ่ะ
เท่าที่บอก
ก็หลักล้านครับหลายล้าน ครับ
แล้ว บอกถึงนักแสดงได้ค่าตัวไหม
ได้หัวใจค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ได้หัวใจ
อ๋อ ทำด้วยหัวใจ
แต่ใดๆก็แบบ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าหมายถึงว่าเด็กรุ่นใหม่ที่ได้ดูเขาจะได้สัมผัสจริงๆนะเพราะว่าตอนนั้นคือเป็นรุ่นเราไง
เออ อา
รุ่นเราที่ได้ดูใช่ไหมแล้วก็พูดกันทั่วประเทศไทยเลยว่าอุ้ยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทีนี้เด็กรุ่นใหม่มาดูจะได้คำที่แบบว่าเออเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ที่ไปที่ไปว่าหนังนี้จริงๆแล้วเมื่อก่อนที่มันโด่งดังเพราะอะไรอย่าง
ถามนี้
ใช
งี้
่
แล้วเมื่อก่อนไม่เคยเปิดตัวอิมด้วย
อ๋อ
อ่า
เป็น
เพราะ
ใช่
ใช่ไหมก็ต้องเก็บตัวใช่
เอาเป็นความลับ
ใช่เออ
เดี๋ยวไม่น่ากลัวไง
<laughs> แต่ลองไปดูตอนนี้ก็ยังน่ากลัวอยู่นะคะ
เออ
อันนี้รอดูแบบตอนเป็นมีมในแบบว่าโซเชียลยุคปัจจุบันใน TikTok อะไรเงี้ยรอฉากไหนเป็นมีมไหมเป็นพิเศษ
อา
ฮะ
มันต้องมีมีมไง
<laughs>
เออยุคนี้เป็นยุคแบบ viral ยุคมีมอะไรอย่าง
มี ฉากน่ากลัว
อ๋อก็ไม่รู้ผู้กำกับเขาจะเอาฉากไหนที่ไปใส่อ่ะ
เงี้ย
น่าจะได้หลายฉากอยู่นะจะได้หลายฉาก
แต่จริงๆแล้วมันน่ากลัวทุกฉากเลยนะจน
อ่า
กระทั่งหนังเราต้องมีการเบรกให้มันแบบว่าอารมณ์ให้มันเบาๆหน่อยเพราะมันตึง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 ตลอดเลยอ่ะ
อืม อืม
ค่ะแล้วก็ไหนๆก็ถามแบบแฟนหนังฝากถามนะ ไหนๆก็20 ปีแล้วจะมีภาค2ภาคอะไรอย่างงี้ไหมเออคนถามมาเยอะมาก
เออ มีโอกาสไหมคะ
คิดว่าไม่น่าจะมี <laughs> ภาคสองมีภาคนี้เลยครับ
นึกบทไม่ออกเลย
ครับฮะ
เพราะว่าตอนจบมันพีคมากเลยอ่ะ
ครับ อืม
อ่า
ตอนจบมันพีคแบบ
อืมอืม
พลิกไปแล้ว
สุดๆแล้ว
อืม
หรือว่าเป็นภาคจักรวาลขยายต่ออะไรอย่างงี้ไหมเออ
อืม
โอ้โหไม่น่าจะมีแล้วฮะก็คงเป็นเวอร์ชันนี้
นี่ไงอนาดาพอดีเลย
ขี่คอขี่คอ
ขี่คอเลย
พอดีเลย
คอเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขี่คอขี่คอ
ยิมขี่คอ
มาพอดี
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ไหวไหมตอนนี้ไหวไหม
มาเลยมาเลย
พูดแล้วพี่จอย
จะพูดอะไรแล้ว
ก็ดีแล้วไงก็เข้าไปดูสิ
การกลับมา 20 ปีของชัตเตอร์เรารู้สึกไงบ้าง
เอา จริง ๆ มันแปลกนะ เพราะว่าชัตเตอร์เป็นหนังที่ถึงทุกวันนี้ผมไปที่ไหนก็ยังมีคนก็ยังมีคนทักถึงเรื่องนี้อยู่ฮะไม่ แล้วก็ไม่ได้น้อยลงด้วย แล้วก็ ยิ่งโดยเฉพาะถ้าไปเทศกาลหนังแบบชาวต่างชาตินี่ก็ยังพูดถึง
ค่ะ
แล้วก็ยังแซวอยู่เรื่องเดิมๆไอ้
ปวดคอไหม
ปวดคอไหม
ปวดคอไหมอะไรเงี้ย ก็ปลงแล้วฮะมันมีช่วงที่รำคาญนะฮะ ถามจนเบื่อแล้วช่วงหลังก็แบบ ถามแล้วรู้สึก ปลื้มว่ะผ่านมา 20 ปีคนก็ยังทักถึงเรื่องนี้
เป็นสโลแกนหนังตอนนี้ไง 20 ปีผ่านไปยังปวดคอหรือเปล่าเนี่ย
เอาเหรอจริงเหรอ
นี่ไง
ได้
ยิมเขาบอกว่า
ขี่คอ
ไม่
อยากจะขี่คอ
20 ปีแล้วอะ
ขี่ไม่ได้แล้ว หมอนรองกระดูกไม่ดีเว้ย
กระดูกเริ่มกอบแก๊บแล้วกอบแก๊บ
ไม่ขี่เลยเหรอ
เมื่อกี้เราถามกันถึงเรื่องของภาคที่สองพี่จอย
อยากให้มี
อยากให้มีไหมฮะ
ฮะภาคสอง
เออหรือภาคต่อที่เป็นเนื้อเรื่องต่อ
มันจะมาขี่คอกูอีกอันเนี้ย
อันนี้ต้องเป็นแบบใหม่แบบใหม่แบบใหม่ต้องดู
กูขี่แทนได้ไหมกูขี่แทน
ไม่มีแล้ว บ้าบอกหอยพอก
แบบเป็นเรื่องต่ออะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นภาคต่อที่แบบเรื่องต่อ
กับฉันว่า
เชื่อไหมมันก็มีคนเคยมาทักนะแบบก็เคยมาเสนอเป็นแบบ คอนเซปต์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราแบบมันก็ต้องถามคนนี้ป่ะแก๊งนี้ป่ะไม่เกี่ยวกับเราป่ะ ถ้ามีต่อก็น่าสนใจ แต่อาจจะต้องเป็น cast ใหม่ไปเลยป่ะแบบเหมือนแบบ
นี่เป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่
ไม่
รุ่นพ่อรุ่นแม่
แกเป็นผีแกเป็นผีแกยังกลับมาได้
อมตะใช่ไหมอมตะ
นี่ยังไม่ตายนี่ยังไม่ตายก็กลับมาได้
นี่ก็ไม่ตายไง
แต่กูเดี้ยงแล้วไง อ๋อเคยคิดคอนเซ็ปต์เป็นเหมือนแบบมี mystery อีกอันหนึ่งแบบคนละเรื่อง
มีเวลาไหมมีเวลาไหมคะทุกคน ใช้เวลา
กูมาไกลกูมาไกล ไม่กูเคยคิดว่าแบบถ้ามันมีเรื่องเกิดขึ้นในปัจจุบันแต่มันต้องวกกลับมาหา
ตำนานเก่า
ความจริงผ่านแบบอาจจะเป็นโรงพยาบาลที่ไอ้นี่อยู่หรืออะไรเงี้ย
ไอเดียปิ๊งปิ๊ง
ซื้อเรื่องซื้อเรื่องซื้อเรื่องเลยซื้อเรื่อง
พี่จะลงทุนให้พี่จง
ฮะ
เออ
ใจเย็น
ไปไหมไปไหนทุนเองไหมฮะ
เขามีนายทุนตั้งเยอะตั้งแยะเดี๋ยว กูสร้างบ้านอยู่อย่ามายุ่งกับหนังกู บ้านกูแพงมากตอน
กลับมาเรื่องนี้
ฉากไหนประทับใจสุดอนันดาจำได้ไหม20 ปีที่แล้ว
คือ ถ้าส่วนตัวก็ยังนึกถึงฉากที่เราไปถ่ายไอ้ที่มี ที่เขากลับหัวปีน
เอาฉากเดียวกัน
ใช่
ไอ้ที่มันไต่บันไดอะนะ
คือเรื่องราวของชัตเตอร์มันมีเยอะใช่ไหมเพราะตอนแรกเนี่ยมันไม่ได้เป็นหนังแบบฟอร์มนั้น เพราะว่ามันเริ่มจากค่ายฟีโนก่อนที่ไปจับมือคู่กับแกรมมี่นั่นนี่แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อย คือจำได้ไปดูฉากนั้นแล้วแบบโหมีเครนขึ้นมาอย่างนี้แบบ เฮ้ยนี่หนังอินดี้ตอนไหนวะ มีสลิงนี่ห้อยหัวลงมาแบบ
ยิ่งใหญ่เลยแต่ละฉาก
ฝนตกโอ้แบบเป็นฉากจำถึงทุกวันนี้ก็ยังจำฉากนี้ได้ชัดเจนนะ
มันแบบไอ้เหี้ยอะไรบ้าง
เออประมาณนั้นแหะแบบโอ้เฮียแม่งอย่างนี้เลยเหรอ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
ไม่แล้วมันเป็น setup ที่ unique มากนะนะที่เขาต้องมา rig สลิงอิมแล้วก็ต้องกลับหัวแล้วก็ต้อง
กลับหัวห้อยหัวลงมา
แล้วก็ฝนก็ตกอีกอะไรก็ไม่รู้
พี่ตรงบอกว่า remaster ครั้งนี้ก็คือใช้ทุนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้คนแบบว่า
เชิญชวน
เชิญชวนมาดูหน่อยค่ะหรือเด็กรุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยดูในยุคนั้นอะไรเงี้ย
ได้มาพิสูจน์เนี่ยหนังผีของแท้100 ล้านของจริง
ตำนาน
ชวนสิครับ
ชวนแล้ว
ชวนแล้วเหรอ กูต้องชวนอีกเหรอเนี่ย
เด็กรุ่นใหม่ไงเขา
ก็เมื่อกี้จะ
ไม่ได้ทันดูรุ่น20 ปีไงอันนี้รุ่นใหม่
เออก็สำหรับรุ่นใหม่อาจจะเคยเห็นพ่อแม่พูดถึงแบบเฮ้ยปวดคอปวดคอแล้วแบบเฮ้ยพ่อแม่พูดถึงอะไรวะ เนี่ยโอกาสของคุณเนี่ยมาดูได้เลยฮะชัตเตอร์เข้าโรงวันที่9
9เดือน9
ผมก็น้องใหม่นะฝากตัวด้วยนะครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวค่ะ